ครับ สวัสดีครับ วันนี้ Rpol จะมาพูดถึง plugin นะครับ ปลั๊กอินตัวนี้จะเป็นตัว vocal doubler นะครับ เป็นของค่าย izotope ครับเดี๋ยวเราไป download plugin กันเลยครับ เข้าเบราว์เซอร์ตัวไหนก็ได้นะครับ แล้วก็เราก็พิมพ์นะครับไปที่เว็บไซต์ izotope dot com นะครับ เมื่อเข้ามาที่เว็บไซต์เนี่ยนะครับให้เราเข้ามาที่ Product แล้วก็เราก็เลื่อนนะครับ scroll bar ลงมาเรื่อยๆนะครับเลื่อนลงมาจนกระทั่งเราก็จะเจอหน้าตรงนี้นะครับ แถบด้านล่างเนี่ย Product เนี่ย All Product เนี่ยมันก็จะมี free plugin ให้นะครับ วันนี้เราจะ download ตัวนี้ฮะตัว vocal doubler นะครับ เราก็คลิกเลือกนะครับอ่ามันคลิกเลือกแล้วก็มันก็จะเด้งหน้าตัว plugin ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งจะเป็น free download นะครับ ด้านล่างด้านซ้ายมือนะครับ มันจะมีคำว่า download นะครับ เราก็คลิกเข้าไปครับทางเว็บเนี่ยเขาก็จะให้เราเหมือนสมัครเป็นเป็นล็อกอินนะครับ เป็นสมาชิกนะครับ ตอนนี้เราก็ใส่อีเมลนะครับ ใส่อีเมลของเราไปได้เลยครับเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่มีก็ต้องมี Gmail นะครับ ในการที่จะล็อกอินนะครับ เพื่อจะ download นะครับนะครับเมื่อเมื่อเราล็อกอินเข้ามาเนี่ย มันก็จะให้ใส่ password ซึ่งถ้าใครล็อกอินครั้งแรกนะครับ เราก็สามารถที่จะตั้ง password ของเราได้เลยนะครับนะครับเมื่อเราใส่ password นะครับ มันก็จะขึ้นหน้า download มาให้นะครับ ซึ่งจะสังเกตตรงนี้นะครับเป็นแถบแถบเทาๆเนี่ย ตัวนี้ก็คือเป็น serial number ที่เขาจะให้เราในการที่จะลงทะเบียนนะครับ เมื่อติดตั้ง plugin เรียบร้อยแล้ว ซึ่งมันจะ download ได้ทั้งฝั่ง Windows แล้วก็ฝั่ง Mac นะครับ เดี๋ยวนี้ Rpol จะโหลดทางฝั่ง Mac นะฮะนะครับ มันก็จะขึ้น download มาให้เอ่อมันก็จะ download นะฮะเดี๋ยวเอาผล stop ไปก่อนแล้วกัน เพราะว่า download ไว้แล้วนะครับนะครับงั้นเดี๋ยวเราก็ไปดูขั้นตอนการติดตั้งแล้วก็ใช้งานกันเลยครับ ครับ เดี๋ยวเราก็มาถึงขั้นตอนการติดตั้งนะครับ เมื่อเรา download ตัว plugin มาแล้วนะครับ เราก็ เข้ามาสู่ขั้นตอนการติดตั้ง วันนี้อาผลจะติดตั้งบน Mac นะครับ ซึ่งการติดตั้งบนฝั่ง Windows นะฮะก็ก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับ ก็ติดตั้งตามปกตินะครับ ก็คือติดตั้งไปตาม step เลยนะครับ นะครับ เราก็ยอมรับไป แล้วก็กด next ไปนะครับ ก็รอสักครู่นะครับ ตอนนี้ก็รอนะครับ โอเคนะครับ ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูวิธีการใช้งานครับ ครับ ก็มาถึงขั้นตอนการเรียกใช้ plugin นะครับ ซึ่ง plugin เราก็สามารถเรียกใช้ผ่านโปรแกรมต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Cubase Pro Tools Ableton Live นะครับ วันนี้อาผลก็จะ มาเรียกใช้ผ่านตัว Logic นะครับ เราก็จะเข้าไปหาตัวเจ้า izotope นะครับ แล้วก็ไปดู ตัว plugin ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวขอลากมาแป๊บหนึ่งนะครับหน้าตา ดูสดใสมากเลยนะครับ มันก็เป็น plugin รุ่นใหม่ๆก็อย่างนี้แหละครับ เขาก็จะให้ดูรูปเป็นส่วนใหญ่ นะครับ ซึ่งถ้าเป็นตัวเก่าๆเนี่ยมันก็จะมีลักษณะกลมๆนะครับ แล้วก็จะมีเส้นนะครับ แล้วก็จะมีวงกลมๆ แล้วก็จะมีตารางพวกค่า delay นะครับ พวก gain นะครับ delay time นะ pan ซ้ายขวาอะไรอย่างเงี้ย แต่ตัวนี้เหมือนกับมีรูปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันทำงานยังไงบ้างนะครับ มันมีปุ่มอยู่นะครับ เท่าที่เห็นเนี่ยหลักๆมีอยู่ สาม ปุ่มนี้แหละ separation นะครับ แล้วก็ variation นะครับ amount นะครับ ถ้าเรามาคลิกที่ วงกลมดำๆข้างในเนี่ย เมื่อเรายืดมันขึ้นเราจะเห็นการทำงานของ separation ซึ่งเราพอเดาได้นะครับว่า ถ้าไปเงี้ยมันน่าจะกว้างขึ้นแน่นอนเลยนะครับ ส่วน ตัว variation เนี่ย เมื่อเราบิดขึ้นมาเงี้ย เราจะเห็นว่าตัว ตัวปุ่มนี้ทำงานนะครับ ซึ่ง เราจะสังเกตว่า เส้นโค้งที่เหมือนจะกลมเนี้ยในแต่ละเส้นมันจะ มันจะมีส่วนตรงที่มันนูนๆนะครับ เนี่ยมันจะตรงกัน ที่เป็นคลื่นลงขึ้นลงเนี่ยขึ้นลงเนี่ยมันจะตรงกัน แต่เมื่อเราบิดนะครับเมื่อเราบิด ช่องกลมสีดำเล็กๆออกมาเนี่ยเราจะเห็นว่า มันจะบิดไม่ตรงกันละซึ่งตรงนี้แหละมันก็จะเกี่ยวกับพวกค่า delay นะครับต่างๆนะเขาจะกำหนดไม่ให้มันเท่ากันซ้ายขวาเนี่ยให้มันเกิดเสียงเหมือนเสียง doubler เสียงคอรัสเนี่ยแหละครับ นะครับ ทีนี้ปุ่มนี้ตัวนี้ก็คือเกี่ยวกับปริมาณ นะครับที่เราจะใช้นะครับ เราสามารถที่จะเลือกได้นะครับว่า ใส่เต็มร้อยไหมหรือจะเอาแค่ครึ่งเดียวนะครับนะลองมาฟังเสียงเจ้าตัวนี้กันนะครับโดย ผมจะเปิด insert นะฮะ plugin ตรงนี้ลงไปที่เสียงร้องนะฮะ track เสียงร้องนะครับลองฟังดูครับ
Blow me away to a different path than I'm on today. I'll never forget the people who love me. I blow me away to a different path than I'm on today. I'll never forget the people who love me. I blow me away to a different path than I'm on today. I'll never forget the people who love me. I blow me away to a different
ก็จะเป็นเสียง เสียงร้องดู ดูเนียบขึ้นอ่ะเนี่ยเราก็ต้องดูว่าแนวเพลงเราเป็นสไตล์แบบไหนนะครับจะเลือกใช้มากใช้น้อยนะครับก็อยู่แล้วแต่เรา มันจะมีปุ่มนี้ปุ่มหนึ่งครับ Effect Only นะครับถ้าเราเริ่มกดนะครับ ถ้ากดปั๊บ เห็นไหมครับตรงกลางเนี้ยมันจะไม่ทำงานเห็นไหมฮะ ตรงกลางนี้ก็คือแทนด้วยเสียง Original นะครับ เหมือนที่อาผลบอกไปนะครับว่า ปลั๊กอินประเภทนี้ประเภท modulation เนี่ยมันก็จะเอา เอาเสียงหลักนี่แหละมาปรุงแต่งนะครับมาปรุงแต่งมาบิดให้เพี้ยนสูงเพี้ยนต่ำ นะครับกำหนดค่า delay time ใหม่ให้ไม่เท่ากันซ้ายขวาไม่เท่ากัน อ่ามันก็เกิดเสียงเหมือนที่เราได้ยินนะครับแต่เสียงหลักก็ยังอยู่นะครับ เหมือนถ้าเราจะฟังแต่เอฟเฟกต์นะครับเราก็กดตัวเอฟเฟกต์ตรงนี้นะครับ
Blow me away to a different path than I'm on today.
นี่คือเป็น เสียงเอฟเฟกต์
I'll never forget the people who love me.
ทีนี้เราลองดูว่าเราฟังแต่เอฟเฟกต์แล้วก็ลอง อ่าเราอาจจะลองว่าเออเราขอผสมแค่นี้นะโดยการที่ลดปริมาณการใส่ลงไปเดี๋ยว ลองดูนะ
Blow me away to a different path than I'm on today. I'll never forget the people who love me.
I blow me away to a different path than I'm on today. I'll never forget.
ก็น่าจะพอได้ความรู้นะครับ แล้วก็ลองเล่นดูนะครับ ถึงจะคุ้นเคยนะครับ เราก็สามารถที่จะเอาไปใช้ตัวเพลงเอง หรือตัว musical ของเรา หรือเราจะมาทำเป็น sound design นะครับ เราก็สามารถที่เอาไปทำได้เมื่อเราเข้าใจแล้ว โอเคครับ คลิปนี้ก็คงพอแค่นี้นะครับ ยังไงเจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ